สรุปผลการดำเนินงาน สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายรัชพรวันคำ ศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ นายนิวัฒน์แก้วเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง เข้าร่วมพิธีรับพระราชทานธงลูกเสือจิตอาสา ประจำจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นผู้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เสด็จเป็นผู้แทนพระองค์ ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ จังหวัดชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และถวายความจงรักภักดีแด่ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ทั้งนี้ได้มีผู้บริหารสถานศึกษา นักศึกษาเข้าร่วม ณ สนามกีฬากลางอำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิและคณะ เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย โดยมีนางกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายวัลลภสงวนนาม เลขาธิการกศน.และคณะผู้บริหาร เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายชินกรค้าอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา และนายมาโนชลาภจิต ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปากช่อง ร่วมเป็นคณะกรรมการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เปิดโครงการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ ขั้นความรู้ทั่วไป และผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ ขั้นความรู้เบื้องต้น อาร์ บี ที ซี ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่ผ่านการฝึกอบรม สามารถจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมลูกเสือ และบริหารงานในกองลูกเสือได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะวิทยากรสำนักงานลูกเสือจังหวัดชัยภูมิ ให้ความรู้และฝึกอบรม ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ การประกวดกิจกรรมการขยายผลโครงการจิตอาสา สำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายวัลลภสงวนนาม เลขาธิการกศน.เป็นผู้กล่าวรายงานการดำเนินโครงการ ทั้งนี้มีบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณจำนวนสองรายได้แก่ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีอัครพลสุพรรณ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน.อำเภอภูเขียว สอง นางจิราพรรักจันทึก ตำแหน่งครูกศน.ตำบล กศน.อำเภอเนินสง่า ซึ่งผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสาประเภทบุคคลทั่วไป โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมบุญญเกต อาคารหอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ จะประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยภูมิ และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมบัติไตรศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการประชุม พร้อมผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ หัวหน้าส่วนราชการ และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ และบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พระสงฆ์สามเณรจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูป และประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ ดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือกกศนต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus เพื่อคัดเลือกเป็นกศนต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มสนม สำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสาร สำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต และสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มนครชัยบุรินทร์ สำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ เสริม เติมเต็ม เน้นคุณภาพการศึกษา เพื่อปวงประชาชัยภูมิ ขอขอบพระคุณค่ะ